สวัสดีค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เชิญพบกับมาตรการการตรวจสอบมิเตอร์ ให้ได้มาตรฐาน และมีสภาพพร้อมใช้งานเป็นประจำทุกเดือนค่ะ ซึ่งเราจะตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่จดหน่วยที่ผ่านการฝึกอบรมเป็นอย่างดี และนวัตกรรมเครื่องมือที่ชื่อว่า Pick One ค่ะ อุปกรณ์ที่สำคัญของ Pick One ประกอบด้วย 2 ส่วนใหญ่ ๆ คือ 1. ส่วนของโหลดเทียมประกอบด้วย ขดลวดนิโครมที่มีคุณลักษณะทนความร้อนสูงได้ มีกำลังไฟฟ้า 1,000 วัตต์ และพัดลมระบายความร้อนที่เป็น DC มอเตอร์ 2. ส่วนของสายอุปกรณ์ตรวจสอบมิเตอร์ประกอบด้วย เหล็กเส้นที่มีคุณสมบัติแข็งแรง ยืดหยุ่นได้ เป็นเหล็กสปริงและชุบโครเมียม ซึ่งทำจากซี่รถจักรยานยนต์ และเพื่อความปลอดภัยนะคะ เราจะห่อหุ้มด้วยไม้ ท่อ PVC และปลอกมือรถจักรยาน ส่วนในช่วงของเหล็กเส้นจะมีท่อหดหุ้มไว้สำหรับเป็นฉนวนกันไฟฟ้า ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานอุปกรณ์ Pick One ก็ไม่ยากเลยนะคะ อันดับแรก ดูที่ตัวสวิตช์ของอุปกรณ์ให้อยู่ในตำแหน่ง off ก่อน แล้วจึงใช้ตัวด้ามจับอุปกรณ์ Pick One เสียบเข้าไปที่สาย neutral และใช้ด้ามจับอีกอันเสียบเข้าไปที่สายลายโดยให้ปลายของเหล็กเส้นสัมผัสให้ถึงเส้นสายไฟข้างใน จากนั้นจึงกดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on ถ้ามีไฟ 220 โวลต์เข้ามาในเครื่อง ขดลวดและพัดลมจะทำงาน ในขณะเดียวกันแผ่นจานมิเตอร์ที่เราต้องการจะตรวจสอบก็จะหมุนด้วยค่ะสำหรับวิธีการตรวจสอบการหมุนของมิเตอร์นะคะ ถ้าเป็นมิเตอร์ 5 แอมป์ให้ตั้งเวลาไว้ 5 วินาทีต่อการหมุน 1 รอบจากอุปกรณ์ Pick One แต่ถ้าเป็นมิเตอร์ 15 แอมป์ให้ตั้งเวลา 10 วินาทีต่อการหมุน 1 รอบจากตัวอุปกรณ์ Pick One นะคะ ถ้าเกิดจานหมุนหมุนช้าหรือเร็วกว่านี้ ให้ถือว่ามิเตอร์นั้นผิดปกติ สวัสดีค่ะ หลังจากที่การไฟฟ้ามีการนำมาตรการตรวจสอบมิเตอร์มาใช้ ทางผู้ใช้ไฟมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ2-3 เดือนที่ผ่านมานี่ก็ หน่วย ที่ใช้กับไฟก็ปกติดีครับ และก็มีความเชื่อมั่นในการ ทำงานของไฟฟ้ามากขึ้นครับ
ขอบคุณนะคะ ปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ มีผู้ใช้ไฟฟ้าในความรับผิดชอบ นราย และได้ดำเนินการจดหน่วย พร้อมตรวจสอบมิเตอร์ด้วยนวัตกรรม Pick One ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อความสะดวกรวดเร็วทันสมัยระดับสากล โปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ เพราะเราคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เราคือ PEA สวัสดีค่ะ